ปกติก็ทำอย่างนี้เกือบทุกวันอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายครับ วันนี้อยู่คนเดียวว่างๆเอาถ่ายสักหน่อย เอาบรรยากาศแบบพื้นบ้าน สมัยแต่ก่อนนะครับก็ทำกันก็เนี่ยผมก็ปกติก็ทำกินอย่างเงี้ย อร่อยครับ สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ทุ่งนาคนเดียวครับ วันนี้ไม่มีเพื่อนครับ ก็เลยก็ ทำเหมือนที่ทำกินประจำครับ อาหารกลางวันครับก็คือหุงข้าว แล้วก็ มีกับแกงอะไรนิดหน่อยครับ วันนี้พอดีมี ได้ปลาติด กระชังครับ ก็มีปลาช่อนอยู่หลายตัวเหมือนกัน แต่วันนี้คนเดียวต้มตัวเดียวพอครับ สดน้ำร้อนๆครับ แล้วก็ วัตถุดิบเราก็หาเนี่ยครับ ที่ปลูกไว้รอบๆเนี่ยครับรอบๆเถียงนานะครับ มีพร้อมพริกหากินแบบง่าย ๆครับ เดี๋ยววันนี้ ก็เลยเอา บรรยากาศมาให้ชมกันหน่อยครับนะครับ ปกติก็ทำอย่างนี้เกือบทุกวันอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายครับ วันนี้อยู่คนเดียวว่างๆเอาถ่ายสักหน่อย เอาบรรยากาศแบบ หุงข้าวแบบ เดิมๆแบบ โบราณครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าใช้เตาใช้อะไรเงี้ยครับ เป็นแบบพื้นๆแบบพื้นบ้าน สมัยแต่ก่อนนะครับก็ทำกันก็เนี่ยผมก็ปกติก็ทำกินอย่างเงี้ยครับกลางวันอยู่ ท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศดี ลมพัดเย็นๆครับ โอเค เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ เนี่ยครับบางคนอาจจะไม่รู้หุงข้าวยังไงแบบโบราณเนี่ยครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับพอน้ำเดือดแล้วก็ ใส่น้ำก็แล้วแต่ปริมาณข้าวอันนี้ผมก็กะกินคนเดียวครับ แต่ก็หุงเผื่อๆนิดนึง เนี่ยครับ เมื่อ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ข้าวสารเข้าไปครับ ใส่ข้าวสารเข้าไปแล้วก็คนหน่อยครับ คนๆหน่อย เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับ ครับแล้วค่อยชมกันครับ โอเคแล้วครับ ดูว่าเม็ดข้าวแตกแล้ว แค่นี้ก็โอเคเดี๋ยวเราจะเทน้ำครับ เนี่ยครับ เมื่อเราเทน้ำออกแล้วก็จะได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ ทีนี้ก็ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็สุกแล้วครับ แต่ว่า <coughs> มีเทคนิคนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ให้เอาไฟไว้น้อยๆครับเราดึงไฟออก ไฟไม่ต้องแรง เอาไฟบางๆก็พอครับ ไฟนิดๆหน่อยครับดึงไฟออก <coughs> ไม่นั้นเขาจะไหม้ครับเรามาดูอีกทีครับ โอเคครับ ข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับข้าวสุกเรียบร้อย ของผมนี่ชอบให้มันนิ่มๆหน่อยครับบางคนก็ชอบแข็งๆครับแต่ผมไม่ชอบหุงข้าวให้มันนิ่มๆนิดนึง โอเคครับขั้นตอนต่อไปแล้วก็ แกงครับ กับข้าวทีนี้ตามด้วยต้มปลา เรียบร้อยครับ แค่นี้โอเคต้มน้ำให้เดือดก่อนครับแล้วเราจะน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เนี่ยครับ พริกกระเทียมที่ตำไว้ เราปลา ช่อนตัวเดียวครับกินคนเดียวพอ นะครับเครื่องก็มีแค่นี้ครับ มี ตะไคร้กับหอม แล้วก็ใบมะกรูดนี่ไม่มีครับมันหมดไม่ได้ เอามาไว้เพิ่มครับเนี่ยครับใบกะเพรา เพิ่มความหอมแล้วก็มะนาวครับ แล้วเราก็จะมีพริกขั่วครับมีพริกขั่วไว้อย่างดีเลย ผงชูรส เพิ่ม ความนัวครับแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเองครับที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านี่ครับ น้ำปลาร้า เราค่อยดูตอนจบอีกทีครับ อันนี้เป็น กล้วยบัวสีครับเป็นกล้วยโบราณครับ ต้นไม่สูงต้นเตี้ยมาก <coughs> นะครับ มะละกอนี่ต้นนี้ล้ม ต้นที่เห็นนะครับล้มเมื่อตอน ฝนตกหนักๆพายุมาครับ เนี่ยครับ ล้มลงแต่ก็ยังได้อยู่แล้วยังมีหลายต้นครับ นี่อีกเครือหนึ่งกล้วย <laughs> เกือบจะแก่แล้วครับเกือบแก่แล้ว เกือบได้กินแล้ว เนี่ยครับของดีครับขึ้นเต็มแถวนี้ครับ หลายคนน่าจะรู้จักเนาะ ฟ้าทะลายโจรครับฟ้าทะลายโจรขึ้นเต็มครับขึ้นเพียบเลย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะปลูกข่าไว้ครับ ข่าตะไคร้ก็มี ฝั่งโน้นกระชังปลาครับ กระชังปลาเลี้ยงไว้เยอะครับ เป็นแหล่งอาหารอย่างดี นะครับ ทุ่งนาข้าวเขียวออกรวงหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมนี้ครับ เห็นไหมครับ ข้าวออกรวงเขียวงาม ดูสิครับมะละกอตายหมดโดนน้ำเยอะ เนี่ยครับ พิษโนรูครับพิษโนรู อิทธิพลของโนรูครับให้มะละกอเรา จากดกๆนี่ตายหมดเลย เนี่ยครับข้าว ส่วนหนึ่งก็ล้มนะครับกำลังเขียวงาม มะละกอยังมีหลายต้นครับ ผักชายาปลูกไว้แถวนี้ก็ได้กินเอาไป นึ่งอะไรได้เลยครับ นี่ในนี้เป็น บ่อกบครับ ฮัลโหล อยู่กันเป็นแถวเลยครับเยอะครับ เห็นไหมครับ โตแล้ว ครับ ทำแหล่งอาหารไว้ครับ หากินธรรมชาติยากครับทุกวันนี้ <coughs> มันต้องสร้างเอาเองครับ นะครับ ดูให้ดูใกล้ๆ นะครับเนี่ยเรียบร้อยครับต้ม คนเดียวครับวันนี้ฉายเดี่ยวเลย ลมพัดเย็นวิวๆเลยครับ วันนี้อากาศดีมาก นะครับ อาหารกลางวันครับมื้อกลางวัน ร้านแบบบ้านๆครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง อร่อยครับ ต้องขอตัวซัด ให้อิ่มน้ำสำราญครับ เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้วครับ ก็ได้เวลาจะพักผ่อนแล้วครับ ก็ ต้องใช้เครื่องเสียงแล้วครับทีนี้ ก็ เปิดเพลงฟังครับ เปิดเพลงฟัง แล้วเราก็ นอนพักผ่อนเล่นไปก่อนครับก็ ลำโพงใหญ่ครับเปิดเพลงดังแค่ไหนก็ไม่ต้องเกรงใจใครครับเพราะอยู่กลางทุ่งนาครับ ไม่มีใครมาฟังด้วย <laughs> ฟังไปคนเดียวสิครับ ครับที่เห็นนี่คือ ขากล้องในการ ถ่ายทำนะครับ เนี่ยครับผมใช้ขากล้องแบบทันสมัยแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับตรงนี้หนีบ ฉีกหนีบเอาแล้วก็ยางรัดครับ นี่ครับ ครับขา เบื้องหลังการถ่ายทำครับ